พี่นายตัดผมใหม่ครับอ่ะโชว์ทรงผมใหม่เร็ว
ทำไมต้องโชว์
เฮ้ยจริงๆมันมีไฟนะเนี่ยกันลืมเปิดไฟเลย คือมันเป็นแบบตัวช่วยสำหรับ
โอ้
อินฟลูอินฟลูเอนเซอร์
ในร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ เราก็เปิดไฟในร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
คือตอนนี้พี่พี่พนักงานมองพวกเราอยู่
ใช่ ซึ่งถามว่าเราแคร์ไหม ก็นิดนึง แต่ว่า แล้วไงอ่ะ
เราก็อยากเจอทุกคนไง
เออ ตอนนี้คือมองไม่เห็นว่าคนคนดูเท่าไหร่ละ อ่า มันต้องเข้าไปอย่างนี้
สี่ร้อยสี่ร้อย
สี่สองสาม
อ่า เห็นละ เห็นละ สวัสดีนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาในไลฟ์นี้นะครับผม ทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการที่เข้ามาในไลฟ์นี้ยังไงบ้าง อันนี้คือเหมือนเป็นคำนำเหมือน
อ๋อคำนำก่อนจะดู
ใช่เวลาเคยอ่านหนังสือไหม
เคย
เวลาจะอ่านหนังสือเนี่ยมันจะมีคำนำ
สารบัญ
จะมีสารบัญว่าเนี่ยการอ่านหนังสือเล่มนี้เราจะได้อะไรบ้าง
อืม
แล้วก็หน้าไหนเนี่ยเป็นยังไง
ครับแล้วตกลงคำนำคือ
และ และหนังสือเล่มนี้ไม่มีคำนำครับทุกคน ตลกยัง มาบูไฮฟิลิปปินส์ครับ ทำไมทรงผมนี้พี่ไนท์ดูหล่อจังงง หล่อแบบหล่อแบบไม่ต้องงง
เออ
เป็นหล่อแบบตั้งสติได้
แปลกๆ
เออ ไม่งงนะ ไม่งงนะ พูดมากมายความหมายไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร เออ
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า talking nonsense nonsense ปะ
นอนเซน
nonsense มาก ถามว่าเข้าใจไหมในสิ่งที่พูดเนี่ย ตอนเนี้ย ไม่เข้าใจ
ไม่
พูดไปเรื่อยกันเนอะ
เลย คือวันนี้แต่งตัวมา
นี่มีคนบอกว่า
แบบ feel ลูกคุณหนู
พี่กันจบแล้วไม่มีกำลังใจไปที่มอเลย
หนู หนูบอกพี่ได้ไหมว่าหนูอยู่คณะอะไร เดี๋ยวพี่จะไปเลยตอนนี้
อุ้ย
ใช่ บอกมาเลยเดี๋ยวพี่ขับรถไปเลยตอนนี้สี่สิบห้านาทีใช่ไหม
โอ้โห
รถติดเดี๋ยวพี่ขึ้นทางด่วนไปเลย
ไปทำไมไปทำไมไปให้กำลังใจเหรอ
ไปกินข้าว ในมอเกษตรคือข้าวอร่อยมาก
อะไรแนะนำอะไรอร่อยสุด
แล้วราคาถูกมาก ข้าวซอยไก่
เออข้าวซอย forever
ข้าวซอยไก่อร่อยมาก ในมอเกษตรอ่ะ ไม่เคยกินข้าวซอยไก่ที่ไหน เรารู้สึกว่าอร่อย
เข้าร้านนี้มาก่อน
เท่าจังหวัดลำปาง
โอ้
แต่มอเกษตรก็อร่อย บอกเลยว่าอร่อยเท่ากันหมด ถ้าคนดูถึงแปดร้อย ถ้าคนดูถึงแปดร้อยนะ เดี๋ยวจะให้พี่ไนท์ถอดเสื้อ
นี่มันเจ็ดร้อยละกันเลย
เดี๋ยวจะให้พี่ไนท์ถอดเสื้อ
ถอดทำไมเป็นป้าแค่ถอดไม่ให้
อยู่เศรษฐศาสตร์ค่ะ ห่างกับคณะพี่มาก
อยู่อะไรนะ
อยู่เศรษฐศาสตร์
อ๋อเด็กเศรษฐศาสตร์
เชื่อไหม พี่อยู่วรรณศาสตร์เนี่ย พี่เดินนะ เดินไปกินข้าว บาร์ไอ้บาร์ใหม่กว่า แล้วเศรษฐศาสตร์มันเดินแค่นิดเดียวเอง
อืม
รู้ไหมวรรณศาสตร์อยู่ตรงนี้
อืม
บาร์บาร์ใหม่กว่าอยู่สุดเลยอะ
ก็เดินไปกินข้าวที่นู่น
ใช่
เศร้าเลย
I love TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok
มาแล้วมาแล้ว
I love TikTok อีหลีเด้อ I love TikTok so much very much I love TikTok ที่สุด
แต่อย่า
ถามว่าตอนนี้รักใครที่สุดรัก TikTok มาก
คื
TikTok คือหนึ่งเดียวในใจ
อ
ตอนนี้ I love TikTok I love TikTok
คือผมยอมละคือโดนรวบโดนรวบไปละ
อืม คือโดนรวบละ เมื่อกี้ไลฟ์เมื่อกี้โดนรวบละอ่ะให้ดู ให้ดูเลยนะ
มีคน game over อะ
ใช่ นี่ อยู่ระหว่างการตรวจสอบคำร้อง เป็นไงล่ะ นี่
จบ
สิทธิ์การเข้าถึงไลฟ์ถูกระงับ
จบ
แปลว่าอะไรครับทุกคน แปลว่าไลฟ์เราโดนแบนครับ พี่ไนท์ถ้าวันหนึ่งโดนตำรวจจับ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำทำผิดข้อหาอะไร
เออ
พี่ไนท์จะพูดกับตำรวจว่ายังไง
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้จริง
ใช่ไหม เราก็จะบอกว่า รู้เท่าไม่ถึงการ
ๆเออ
แล้วโดนแบนจริงๆ เมื่อกี้คือไม่ได้โม้ ถ้าโม้ยังยังจะเป็น account ของกันอยู่
เออ
แต่ตอนนี้เปลี่ยน account แล้ว
ก็เลยต้องพูดดีๆละ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะ
พูด พูดได้บางอย่างที่ไหน
เออแต่ว่าคิดก่อนพูด
บางอย่างเนี่ยเราพูดได้ที่ไหน
เออ
บางอย่างเนี่ยเราไม่ควรพูด
อืม
เอางี้ดีกว่า คือ
เรารู้ยังว่ามีคนพูดอะไรเมื่อกี้
อืม เราก็โตเราเราโตมากแล้วตอนเนี้ยเราอยู่บนโลกนี้มามากกว่า
อืม
ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
คำพูดบางอย่างที่มันไม่ควรพูดเนี่ย เราก็ไม่ควรพูดออกมาพี่ไหน
อืม ไม่ควรละไม่ควร
พี่ไนท์ได้ขอโทษแฟนคลับทุกคนหรือยังที่อยู่ๆก็บิน
พี่ไม่ได้พูด
ฮะ
กันเนอร์พูด
เอากันเนอร์พูดเหรอ ใครทำลูก ผมเองครับ ผมเป็นคนทำเอง
โหแล้วเมื่อกี้คนดูอย่างเยอะเลยอะตั้งเจ็ดร้อยคนอะ
เออเมื่อกี้คนดูเยอะมากไม่เป็นไรนะโดนรวบข้อหาพูดไปเรื่อยค่ะนั่นไงนั่นไงพี่ไนท์เวลาพูดอะไรเนี่ยคิดก่อนพี่ไนท์เวลาพูดอะไรคิดคิดหน่อย
ได้ต่อไปจะคิดก่อนพูด
คือรู้นะว่าอยากจะพูดอะแต่คิดก่อน
ขอแก้ตัวรอบหน้ารอบหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ได้ พี่ไนท์อยากจะพูดอะไรกับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไหม
ก็ขอโทษทุกคนที่ผมพูดไม่คิดขอโทษที่เผลอพูดไปว่าให้
โอเค
อืม
ไม่เป็นไรมา
จริง
ชนชนชนน้ำชาก่อนดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
ๆอ่าโอเค
ใช่ว่าต่อจากนี้ไปเราจะไม่พูดไปเรื่อยละครับ
ครับ
พี่ไนท์บอกกับทุกคนแล้วว่าพี่ไนท์จะไม่พูดไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกันช่วยดูอีกทีนึงเดี๋ยวกันช่วยดูอีกทางนึงว่า
มีคุณ Gunner ที่คอยดูให้อยู่
ใช่เดี๋ยวกันจะช่วยดูว่าเอ๊ะอันไหนพูดได้บ้างอันไหนพูดไม่ได้
ได้เลย
ครับเผื่อบางทีไลฟ์มันโดนแบนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราก็เป็นแค่เด็กคนนึงอ่ะอืมเราจะไปจัดการอะไรกับระบบเขาได้ I love TikTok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 
พูดไปเรื่อยโดนแบน
พูดไปเรื่อยจนโดนแบน
มีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริงจริงๆอ่ะอยู่ๆก็ไปเลย
อยู่ๆก็ปิวคือเมื่อกี้เราพูดว่า
อุ้ยเดี๋ยวโดนแบนอีก Gunner อย่าพูดมันเดี๋ยวอ่านไปแล้ว TikTok อะไร TikTok
อ่า I love TikTok I love TikTok แรงเวอร์
อ่ะถ้าเป็นบินอีกรอบนะ
อ่ะรอบนี้ไม่บินแน่นอนรอบนี้คือดับเลยดับเลยเมื่อกี้อยู่ดีก็หายเลยตำรวจบอกว่าผมรับทราบแต่ไม่ตัดสินวันนี้เราก็ไปทำกิจกรรมหลายอย่างที่ไหน
ใช่ ใช่สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกนะเดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่าเราไปทำอะไรบ้าง
จริงๆเสื้อวันนี้เราก็ใส่มามาคล้ายกัน
เออไม่ได้นัดด้วย
ก็คือ
มีสิบ
โดยมีได้นัดหมายอยากนัดอยู่
แต่ว่าอยู่ๆก็ใส่มาเหมือนกัน
อยู่ก็ใส่มาเหมือนกันนี่แอบงงแอบงงว่าเกิดอะไรขึ้น Hello มาบูไฮพี่ไนท์ตัดผมใหม่หน้าเหมือนกันเวอร์อ่ะ
เหมือนตรงไหนเหมือนเหรอ เหมือนกันจริงๆแอบเหมือนเบา
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนค้าง เมื่อกี้เหมือนเน็ตค้าง เมื่อกี้เหมือนเน็ตค้างจริงๆแต่ว่า
ๆก็ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ อ่าโอเค
อ่าแต่ว่าข้างหลังขยับ
อ่าขยับข้างข้างหลังขยับได้มันเป็นเป็นแบบว่า
อ๋อ
เหมือน Gen Z
อ๋อโอเค
Gen Z เนี่ยเขาเขาจะชอบทำรูปแบบข้างหน้าแบบนิ่งข้างหลังจะขยับ
อ๋อแต่ขยับ
ใช่อันนี้คือ Gen Z
ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนเคยทำซึ่งไม่เห็นเลย
ใช่ พี่ไนท์
ไม่เคยเห็นใครทำ
พี่ไนท์คิดว่าตัวเองเป็นเด็ก Gen Z หรือเปล่า
ที่เป็นเด็ก Gen Z ต้นๆ
ต้นๆนี่หมายถึงจริงๆแล้วเนี่ย
Gen Z มาเริ่มตั้งแต่ปีละ
เราเราเราเกือบจะเป็น Gen Y ใช่ไหม พี่ไนท์เป็น Gen Y ปะ
Gen Z อ่ะขอถามหน่อยทุกคน Gen Z มันคือเริ่มตั้งแต่ปีอะไร
ปีสองพัน
ใช่หรอมันก่อนหน้านั้นไม่ใช่หรอหนึ่งเก้าเก้าไม่ใช่หรอ อ่ะก็คือในนี้ก็นี่ไงเริ่มที่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดซึ่งพี่ไนท์เกิดปีหนึ่งเก้าเก้าหก
ที่สองพัน สองพัน
อ๋อ สองพันพี่ไนท์ ระหว่างพี่ไนท์กับกันเนอร์ใครหน้าเด็กกว่ากันอ่ะพูด
กันเนอร์เกิดอะไรสอง
อ่ะยังยังยังไม่เฉลย
สุ อ๋อ
ระหว่างพี่ไนท์กับกันใครใครดูเด็กกว่ากัน อ่า
อ่า
มาละมาละ
ไม่น่าถาม
กันหน้าเด็กค่ะ กันค่ะ กันค่ะกัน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 
อันนี้
กัน
อ่านไลฟ์เดียวกันปะ
กัน กันเนอร์กันเนอร์กัน ไนท์ทรงลุงกันเนอร์ทรงเด็กเห็นไหม
ว้าย ผมเป็นลุงไปแล้วอ่ะ
พี่ไนท์ทรงลุงมาก กัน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  พี่ไนท์ทรงลุงสุดๆกันค่ะกันกันกันพี่ไนท์กี่โมงเห็นไหม ท่านบอกแล้วว่า หน้าเด็กเนี่ยทุกคนเขาพิสูจน์กันได้
อ๋อเออ
ใช่ คือทุกคนเขารู้
ก็น่าจะรู้แหละ
เขารู้ว่าใครหน้าเด็กกว่าใคร
คือเอางี้ทุกคนรู้แต่กันเนอร์ไม่รู้
ฮะ ยังไงก็มีคนก็มีคนพิมพ์ว่ากันค่ะกันค่ะอย่างนี้
คือทุกคนรู้แต่ว่ากันเนอร์ไม่รู้อ่ะ
ก็มีคนพิมพ์ว่ากันค่ะอยู่อย่างนั้น
คนละเซิร์ฟ
อันนี้คือเราอ่านเราเราอ่านคอมเมนต์อันเดียวกันอยู่ปะ
เอาที่กันเนอร์สบายใจ
อ่าโอเค
โอเคก็คือกันเนอร์สบายใจ
ใช่
อ่ะสรุปกันเนอร์เกิดปีอะไร
กันเนอร์เกิดปีสองศูนย์ศูนย์สาม
อ๋อ Gen Z Gen Z Gen Z
เกือบจะเป็น อัลอัลฟาละ
Baby Boom
baby boomer นั่นหกสิบขึ้นปะ
อาจจะใช่
คือถ้าเป็นลุงเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นกับเป็น baby boomer หรอก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ถ้าเป็นลุงก็อาจจะเป็น Gen Gen X อะไรอย่างเงี้ย
อ่า Gen X โอเคโอเค
Gen X อ่า
น้องกันเนอร์เหรอนี่เรียกพี่มาตลอด
โอเค เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ใครใครที่บอกว่าเป็นลุงนะ เดี๋ยวจะแคปแล้วก็ฟ้องหมดเลยนะครับ อันนี้คือ มันอยู่ในมันมันอยู่ในมันมันเป็นเอกสารแบบว่าสามารถที่จะเอาผิดได้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
กันเนอร์เดี๋ยวโดนแบนอีกพูดดีนะ
เดี๋ยวเราจะตาม account ฮะ
ค่อยๆพูดกลัวโดนแบนอีก
โดนแบนเหรอ เดี๋ยวเราจะตามนะครับ อ่า account ที่บอกว่าลุงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ปิงซ่าซ่านะโดนนะ
เดี๋ยวเราจะฟ้องให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะฟ้องเลยนะ จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแบบ
เขาบอกว่าคนหล่อมักเสียงเล็กเหรอ
ใช่ อัน คือเรา
ก็ปกตินะ
เราหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่นะ
ก็ไม่นะ
ใช่ไหม รบกวนนักแสดงไม่ปักหมุดนะคะ ไหนใครปักหมุดครับ อ่ะ
ปกตินี่ชอบปักหมุดไงถ้าใครแกล้ง
อ๋อ มาเลย
โอ้ย
รับทราบแต่ไม่ตัดสิน เอาเถอะ เอาที่สบายใจ
ที่สบายใจอุ๊ย
ในนี้เหมือนจะมีบางอย่าง แต่พูดไม่ได้ พูดว่าอาวุธได้ปะ
อุ๊ยโดนแน่ I love TikTok I love
โดนรวบปะ
Gunner ถ้าครั้งนี้โดนรวบนะ
คนหล่อมาทำหัวกระตัด
อุ้ยกลัวกลัวจะบินเหรอ
อ่ะ เอางี้ ก่อนที่เราจะบิน
ฟ้าจะบิน
อ่ะ เรามีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนไหมก่อนที่เราก่อนที่เราจะบิน
ก่อนที่จะบินใช่ไหม
คือคือตอนนี้มันนับมันนับถอยหลังแล้วว่าว่าไลฟ์ของคุณกำลังถูกแบน
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้ไปช่วย report TikTok ที่มีชื่อว่า <laughs> ที่มีเนอร์สามตัวเออเออเออ
อ่า
ครับฝากด้วยนะครับ
อ่า
นี่มีคน
ซึ่งก่อนที่จะจากกันไป
ครับ
ในวันนี้ TikTok ของกันเนี่ย มันบินไปละ มันบินไปละ คือกันก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยยังไงดี คือถ้าไปโรงพยาบาลก็คงจะช่วยไม่ได้
ครับ
ดังนั้น
มาละ
สิ่งหนึ่งที่ที่สามารถที่จะช่วยแบบกันเนอร์กับไนท์ได้ตอนนี้ ตอนนี้เลยนะ คือไม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
นี่ว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่า
หิวไหม คือเมื่อกี้พี่พี่ไนท์กินข้าว กินเยอะอยู่นะเมื่อกี้
กินนิดเดียวจ้ะน้อง
อ๋อ กินนิดเดียวใช่ไหม อ่า เออ ก่อนที่เราจะจากไปในวันนี้นะครับผม ก็เรามีเรื่องอยากจะบอกทุกคนที่แบบเราอยากจะสารภาพทุกคน
เออในเมื่อแบบว่า
ใช่ใน
ก็ถึงขั้นนี้แล้ว
ในเมื่อไลฟ์ของเรามันกำลังจะปิวละ
เราก็อยากจะบอกทุกคนจริงๆแบบว่า
ครับ เราก็กำลังจะบอกทุกคนว่า Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ มี Final อี พี นะครับผมก็ให้แฟนคลับทุกคนนะครับ ที่มี วี ไอ พี นะครับของ วี ที วี เนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ มาดู Knock Out นะครับ Final อี พี กับพวกเรานักแสดงทุกคนได้เลยนะครับ เห็นไหม
ครับผมแล้วก็คำพูดเป๊ะๆเหมือนไลฟ์ที่แล้วเลย
อืมใช้อะไรหน้าใสจังใช้ฟิลเตอร์ครับ
<laughs> จะบ้า
ใช้ฟิลเตอร์แล้วหน้าใสไง
ไม่อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้หน้าสด
ใช
อันนี้หน้าสด่เนาะ
สอดไส้มาก เขาบอกว่าตอนไหนจะวันศุกร์คะ ตอนไหนจะวันศุกร์พี่ไนท์
ตอนไหนจะวันศุกร์คืออะไรอ่ะวันนี้วันอะไรวันอังคาร
ใช่
พุธพฤหัสศุกร์อีกสามวันแต่ว่าวันที่ยี่สิบที่มีงานมันคือวันอาทิตย์นะทุกคน
อืม ใช่ ซึ่งวันที่ยี่สิบเนี่ย เป็นวันเสาร์เอ้ย เป็นวันอาทิตย์
อาทิตย์เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
อ๋อ โอเคโอเค เป็นวันอาทิตย์ เฮ้ย วันอาทิตย์มีอะไรอ่ะ
วันอาทิตย์ก็มีงาน Final อี พี ไง
ใช่ วันอาทิตย์มีงาน Final อี พี นะครับ ของ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับผม ก็มาร่วมดู Final อี พี กับ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ พร้อมกับนักแสดงทุกๆคนนะครับ เพียงแค่คุณเป็น วี ไอ พี ของ วี ที วี นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับผม
โอ๊ยพรุ่งนี้ขอให้มีชื่อเราแปลว่าพรุ่งนี้เขาประกาศแล้วนี่
ประกาศอะไรอ่ะ
ประกาศว่าใครได้มาไง
อ๋อ อ่ะ บอกตรงนี้เลย
อืมว่าบอกว่าอะไร
คือจริงๆมันมีทริคเล็กน้อย
ในการแบบว่าที่จะมา
ใช่ ในการที่ ในการที่จะมา
คือ
คุณต้องสมัครเป็น วี ไอ พี ของ วี ที วี ทุกอย่างจะง่ายขึ้น
อ๋อแล้วก็ถ้าอยากให้มันง่ายขึ้นขึ้นแบบไปอีกแบบว่าได้ชัวร์ๆอะไรเงี้ยลองส่งสติกเกอร์มา
ใช่ อ่า
<laughs> ลองส่งของขวัญมาแล้วเราจะพิจารณาเป็นพิเศษ
แค่ลองส่งแต่ไม่ ไม่รับปากว่าจะได้หรือเปล่า
อาจจะได้เดี๋ยวผมพิจารณาให้เออเดี๋ยวส่ง
ได้ เพียงแค่ทุกคนยกแก้วขึ้นมา แล้วก็
พิจารณาก่อนตรงนี้โอเคติ๊ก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 ได้มาแน่ได้มาแน่โอเคได้มาชัวร์ส่งมาเยอะเลย
ชน อ่ะ โอเค ถึงเวลาที่เราจะต้อง say goodbye ทุกคนละ
ใช
ค่รับผม ก็เนื่องในโอกาสนี้
ครับ
ครับผม อยากจะบอกทุกคนว่า Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ มี Final อี พี นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ นะครับผมนี้
ครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาดู Final อี พี พร้อมกับนักแสดงทุกคนได้นะครับผม
ครับ
เพียงแค่คุณเป็น วี ไอ พี ของ วี ที วี นะครับ คุณก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยครับ
อ๋อยขายเก่งเกินขายไปแล้ว
ฮะ ขายไปแล้วหลายรอบเหรอ จำไม่ได้ จำไม่ได้เลย โอเคครับ งั้นวันนี้เราก็ต้องขอ
โอเคครับผมนั้นไปก่อนนะครับผม
ลาทุกคนไปเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะคะ
เจอกันนะครับผม
เจอกันวัน
บ๊ายบายครับ
วันศุกร์นี้นะคะ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย